ทำไมคนบางคนถึงสงบได้แม้ชีวิตยังไม่สมบูรณ์ ก็คือเราอาจจะมองแยกส่วนในส่วนของความสงบที่เขาสงบได้เนี่ยเพราะว่าเขาสมบูรณ์ทางจิตใจ แต่เราอาจจะไปมองชีวิตที่ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยเราอาจจะไปมองทางวัตถุ เราอาจจะมองคิดว่าคนที่จะมีจิตสงบได้อาจจะต้อง ร่ำรวยทางวัตถุหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามอง ซึ่งมันคนละส่วนกัน การที่เขาสงบได้แสดงว่าเขามีปัจจัยทางจิตใจที่สงบนะครับมีการฝึกมามีการอบรมจิตที่ดีจิตเขาถึงเข้าความสงบได้ซึ่งไม่เกี่ยว กับทางวัตถุ อย่างพระท่านเนี่ยที่ฝึกมาดีแล้วเนี่ยท่านก็มีความสงบทั้งที่ท่านก็ยังอยู่กับวัตถุน้อยหรือคนที่เขามีความ มักน้อยสมถะเนี่ยเขาฝึก อบรมมาดีหรือว่าคนที่เขาร่ำรวยแล้วก็ฝึกอบรมจิตมาดีเนี่ยเขาก็เข้าถึงความสงบได้ไม่เกี่ยวกับวัตถุ ความสมบูรณ์ทางวัตถุจะมากจะน้อยเกี่ยวกับปัจจัยของการฝึกอบรมจิตที่ดีนั่นเองนะครับ